แต่นายแม่หกตัวร้อย
หวัดดีจ้า พี่น้องเอฟซี พี่น้องแม่ใหญ่สังเวียนน้อยระฆังทอง เป็นจังได๋มื้อนี้ผู้ข้ามาเยี่ยมคนป่วยอยู่โรงพยาบาลศรีนครินทร์พี้ละ นั่งย่องๆ กินข้าว <laughs> ก็ว่าแม่นสินั่ง อันสาดอย่างดีสิ เพิ่นบ่ฮูดหรือใดบุ เบิ่งเด้อพ่อ เบิ่งตีนผ้าเด้อ
หลายใบอยู่เด้อเนี่ย
มาเฝ้า มาเบิ่งคนป่วย มาเยี่ยมคนป่วยอยู่โรงพยาบาลศรีนครินทร์ เฮ็ดจั่งใดล่ะ ความเจ็บความไข้เนาะ ความเจ็บความไข้ มันเป็นแทนกันบ่ได้ ว่าบ่อยากเป็นก็เป็น บ่อยากเจ็บก็เจ็บ บ่อยากป่วยก็ป่วย บ่อยากเฒ่าก็ยังเฒ่าเนาะ
เฮ้ย นั่งจ่มผู้เดียวเฮ็ดหยัง
เอ้า
มากินข้าวแม่
บ่แม่นข่อยนั่งจ่ม ข่อยเว้าสู่เพิ่นฟัง
มากินข้าวทำไม
ไปเลี้ยงผู้นั้นผู้นี้ผู้บ่เลี้ยง
เอา ข่อยบ่อยาก
บ่อยากก็ต้องอยาก บ่อยากเจ้าก็สิตาย
เอ้า บ่แม่นดิ
ไม่ มากิน
ไม่ ไม่
โอ้ นั่งอยู่ใต้ฮ่มไม้นี่ล่ะ
ให้บักนึงแล้ว บักนึงก็ให้กูน้อยแท้ บักนั้นคือให้หลายสินะ
อันมานั่งกินข้าวเซาฮ่มอยู่นี่ล่ะ
เออ พี่น้องเขา
บ่ ลูกนี่สิให้อยู่
โอ้ย พี่น้อง หม่องจอดรถ หม่องจอดเรือ
แต่ว่า
กะกว้างกว้างดอก แต่ว่าหังอัง อัง จักมันเป็นหยังจังอังกะดอกกะเดี้ย ว่านั่นว่าประเทศไทยทุกข์พะนะ ประเทศไทยทุกข์ ทุกข์จั่งใดคือมีรถเฮือนละสามคันสี่คันซั่นดอก ข่อยว่า
มีสองคนบาดนี้คัน
เฮือนสามก็มีสาม เฮือนสี่ก็มีสี่ เฮือนเจ้าหนึ่งซื้อมาไว้สามคันสี่คัน ซื้อมาจอดไว้คนย้าน
ย้านเด้อ
ซื้อรถมาจอดไว้คนย้าน โอ้ย จั่งใดจั่งสิว่า
เฮาตายปุ๊บโทรมาบอกเขา เขาก็ไปเอามา
จั่งใดจั่งสิว่าซื้อรถมาจอดไว้ให้คนย้านเนาะ รถบ่แล่นข่อยบ่ย้านเด้
ตรงกับอันนี้เลย
แม่นบ่หมู่เจ้าว่า รถจอดอยู่ซื่อๆ ข่อยบ่ย้าน เว้าพื้นคันรถแล่นจักรยานข่อยก็ย้านเด้อ ห่ามันล้มมันหะหน่อยๆ ก็เจ็บเจ็บ เป็นจั่งใดน้อพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ผู้ใดสิโชคน้อ
เป็นจั่งซี่ล่ะ
อัดฟ้าสิผ่าหม่องใดเนาะ
ผ่าต่อ
เออ
โควิดเขาบ่รับ
พี่น้องเพิ่นมาเยี่ยมคนป่วยคือกันทางนั้นก็ได้
บ่กำหนดอายุ
รถกะว่าซ้ำเต็ม เดินเต็ม
ลูกยาง
บริเวณบ่มีฮอดหม่องย่าง มีตั้งแต่รถ
คือเฮาบริจาคให้เจ้า เฮาตายแล้วเนาะ
แล้วก็สิให้พี่น้องเบิ่งรถประเทศไทยเฮา เพิ่นว่าประเทศไทยทุกข์พะนะ <laughs> ประเทศไทยทุกข์จั่งใด รถจั่งใดก็ทำมาสิหลวงสิหลายคัก อันเนี้ยแล่นนำทางรวยๆ หลีกกันก็บ่ได้ ก็ยังว่าติดไฟแดง 3 โล 4 โล นี่ในบริเวณโรงพยาบาลศรีนครินทร์ ญาติพี่น้องเพิ่นมาเยี่ยมคนป่วย อู้ย กระรอกกระแตก็มีพุ้นน่ะ โอ้ย สนุกกินเนาะ หมากไม้หมากตอก นี่ละเพิ่นว่า อันความเจ็บความป่วยนี่ ความตายดี มันแขวนคอสู่บาดย่าง ขึ้นต้นไม้แขวนอูทั้งปลายย่าง มันก็บ่หลอจักคน เกิดมื้อเช้านี่ก็ตาย เกิดมื้อแลงก็ตาย เฒ่าก็ตาย หนุ่มก็ตาย น้อยก็เจ็บ เฒ่าก็เจ็บก็ป่วย ความป่วย ความเจ็บ ความป่วยนั่นบ่ห้ามกันบ่ได้ แล้วก็เอาออกให้กันบ่ได้เนาะ อีแม่เนาะ โอ้ย คนเฮาเกิดมา เพิ่นว่าเกิดมา คือจั่งหนึ่งก็คือมาค้านี่ล่ะ มาค้าเอาสินค้ามา ผู้ใดอยู่โดนเพิ่นก็เอาสินค้ามาหลาย ขายบ่ทันหมดเพิ่นก็บ่ทันได้เมือ เพิ่นก็บ่ทันได้คืนบ้าน ผู้เอาสินค้ามาน้อย ขายคราวเดียวก็หมด เปรียบแล้วก็คือความตายนี่ล่ะ ความตายคันเอา ผู้เอาอายุมาน้อย ก็ตายไว เพิ่นว่าคือสินค้าเอามาน้อย หมดไว ขายไว ได้คืนเมือบ้านไว คันผู้นานตายก็แสดงว่าเพิ่นเอาบุญมาหลาย อายุมาหลาย ก็เลยขายนานหมด ขายนานหมดก็นานได้เมือ เพิ่นว่าคือมาค้าอยู่วางทาง มีแค่นั้นก็ฟ้าวสร้างก่อทำบุญเนาะ สร้างบุญสร้างทานไว้ เพื่อได้อาศัยไพเพิงคือเพิ่นว่า พอได้มีหม่องแขวน พอได้เป็นสะพาน สร้างสะพานบุญไว้ ไปหน้าสิเพิ่งบุญเพิ่นว่า มันเป็นจั่งใดสะพานบุญ ข้อยก็บ่เห็นดอกว่า ก็คือความดีนั่นล่ะ สะพานบุญก็ได้ ไปวัดไปวา ถือศีลกินทาน ตักบาตรตักเบี้ยแหน่ มื้อละเทื่อ หรืออาทิตย์ละเทื่อ เดือนละเทื่อ ก็พอได้อาศัยไพเพิง คันมามืดก็อย่าเมือมืด คันมาแจ้งก็อย่าเมือมืด เพิ่นว่า มาแจ้งก็ให้เมือแจ้ง มามืดก็ให้เมือแจ้ง นั่นคือการสร้างน้ำทำบุญเนาะ พี่น้องเฮากะคือสิฮู้จักอยู่ดอก ผู้เพิ่นเข้าวัดฟังธรรม ผู้เพิ่นบ่เข้าใจเพิ่นก็สิว่าแม่นหยังมืดแม่นหยังแจ้ง <laughs> ตัวบุญเป็นตัวจั่งใดแม่สังเวียนเพิ่นสิว่าเนาะ โอ้ย ตัวบุญมันก็เป็นตัวขาวๆนั่นล่ะ ตัวบุญมันก็เป็นตัวขาวๆ ตัวบาปเป็นจั่งใด ตัวบาปก็เป็นตัวสีแหล่ๆ บัดหนึ่งดอก ตัวบุญนี่หัวดำก้นกาน ตัวบาปนั่นหัวเหลืองห่มเหลือง โอ้ หัวโล้นห่มเหลือง เพิ่นว่า <laughs> โอ้ย ข่อยก็เว้าถืก ถืก เว้าผิด เว้าผิด เว้าถืกแล้วล่ะ อย่าไปใกล้ตัวบาป ตัวบาปนั่นหัวโล้นห่มเหลือง เพิ่นว่า จั่งใดว่าหัวโล้นห่มเหลือง อันเด็กเล็กเด็กน้อย สูอย่าไปใกล้พระเด้อนั่น อันเพิ่น มันสิบาปเด้นั่น เพิ่นก็ถือห่มผ้าเหลืองเนาะ หัวโล้นๆ บาปเด้นั่น อย่าไปใกล้ตัวบาปเด้นั่น เพิ่นว่า เว้าเล่นกันซื่อๆ ดอก <laughs> ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ให้แม่ใหญ่สังเวียนน้อยระฆังทองนี่เด้อ ช่องยูทูบยายหม่องใหญ่ทอง ชาแนล ผู้ใดต้องการอยากสิได้ไปร้องไปรำ งานน้อยงานใหญ่ งานไก่งานกา งานฉลองศาลา งานบุญข้าวจี่ งานผีกินน้ำ บุญฟังธรรม ฟังลำมหาศาสตร์ อย่าลืมโทรมาจ้างข่อย จ้างบาทหนึ่งข่อยก็ไปดอก บ่แม่นเหรียญบาทเด้ล่ะ <laughs> เพราะสิเข้าใจว่าบาทเดียว 100 สตางค์บ่แม่นเด้ จักบาทพระนี่ล่ะ หน่วยน้อยๆ ข่อยก็เอาดอกเนาะ โทรมาจ้างโลด น้อยหลายจั่งเว้ากัน 0878642048 เด้อ ขอบคุญขอบคุณจ้า